ทำไมเวลาเรานั่งเฉยๆแล้วสมองชอบคิดไปเรื่อย 1. การทำงานของเครือข่ายเริ่มต้น ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะ การทำงานของเครือข่ายเริ่มต้นคืออะไร เมื่อเรานั่งเฉยๆหรือไม่ได้ทำอะไรที่ต้องใช้ความคิด สมองของเราจะเปลี่ยนไปใช้โหมดที่เรียกว่า Default Mode Network หรือ DMN เครือข่าย DMN นี้ ส่วนหนึ่งของสมองที่ทำงาน เมื่อเราไม่ได้มีการกระทำหรือกิจกรรมที่ต้องใช้สมาธิ เช่นการอ่านหนังสือ การทำงาน หรือการดูโทรทัศน์ ในช่วงเวลาที่สมองอยู่ในโหมด DMN นี้ มันจะเริ่มประมวลผลความคิด ความทรงจำต่างๆที่ผ่านมา เครือข่าย DMN นี้ทำงานเพื่อช่วยให้เราจัดระเบียบความทรงจำและประสบการณ์ต่างๆที่เราเคยผ่านมาค่ะ เราอาจจะคิดถึงเหตุการณ์ในอดีต เรื่องที่เรากำลังกังวล หรือแม้กระทั่งการวางแผนสำหรับอนาคต การทำงานของเครือข่าย DMN นี้ช่วยให้เราสามารถเรียนรู้ และปรับตัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ดีขึ้น แม้ว่าเราจะนั่งเฉยๆ แต่สมองของเรายังคงทำงานต่อเนื่องนะคะ สมองจะใช้พลังงานในการประมวลผลข้อมูลและจัดระเบียบความคิด ความทรงจำและประสบการณ์ต่างๆ การคิดไปเรื่อยๆ ในขณะที่นั่งเฉยๆ เป็นกระบวนการที่สมองใช้ในการประมวลผลข้อมูลและเตรียมความพร้อมสำหรับกิจกรรมในอนาคต นอกจากนี้สมองของเรายังใช้เวลาที่เราอยู่ในสภาวะพักผ่อน ในการประมวลผลและจัดการกับความรู้สึกและอารมณ์ต่างๆ การคิดไปเรื่อยๆ เป็นวิธีที่สมองใช้ในการทำความเข้าใจและแก้ไขปัญหาทางอารมณ์ เช่น ความกังวล ความกลัว หรือความเครียด การทำเช่นนี้ช่วยให้เรามีความเข้าใจในตัวเอง และสามารถจัดการกับความรู้สึกได้ดียิ่งขึ้น อีกประการหนึ่งที่น่าสนใจคือการคิดไปเรื่อย ยังเป็นวิธีที่สมองใช้ในการสำรวจความคิดสร้างสรรค์และแนวคิดใหม่ๆ สมองจะใช้เวลานี้ในการเชื่อมโยงข้อมูลและความคิดต่างๆ เพื่อสร้างแนวคิดหรือไอเดียใหม่ๆ การคิดไปเรื่อยๆ จึงเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม สุดท้ายการคิดไปเรื่อยๆ ยังเป็นวิธีที่สมองใช้ในการพักผ่อนและฟื้นฟูตัวเองค่ะ การปล่อยให้สมองคิดไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องมุ่งเน้นไปที่กิจกรรมที่ต้องใช้ความสนใจหรือความจำ ช่วยให้สมองได้พักผ่อนและฟื้นฟูพลังงาน 2. การทำงานของสมองในภาวะพักผ่อน เมื่อเรานั่งเฉยๆ หรือไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรที่ต้องใช้ความคิด สมองของเราที่ไม่ได้หยุดทำงาน แม้ว่าเราจะไม่ได้ทำอะไรที่ต้องใช้สมาธิ สมองของเรายังทำงานต่อเนื่องในเบื้องหลังนะคะ กระบวนการนี้เรียกว่าการทำงานของสมองในภาวะพักผ่อน หรือ resting state ในภาวะพักผ่อน สมองจะใช้พลังงานในการประมวลผลข้อมูลและจัดระเบียบความคิดความทรงจำและประสบการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันค่ะ สมองของเราจะทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงข้อมูลเหล่านี้เข้าด้วยกัน เพื่อให้เราสามารถเข้าใจและเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา นอกจากนี้สมองของเรายังใช้เวลาที่เรานั่งเฉยๆ ในการประมวลผลและจัดการกับความรู้สึกและอารมณ์ต่างๆ สมองจะทำการประมวลผลความรู้สึกที่เราได้รับจากเหตุการณ์ต่างๆ และพยายามหาวิธีการจัดการกับความรู้สึกเหล่านั้น การที่สมองทำงานในภาวะพักผ่อน ช่วยให้เราสามารถจัดการกับความเครียด ความกังวลและอารมณ์ต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น การทำงานของสมองในภาวะพักผ่อน ยังมีบทบาทสำคัญในการเตรียมความพร้อมสำหรับการทำงานในอนาคตค่ะ สมองจะทำการวางแผนและคาดการณ์สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อให้เราสามารถเตรียมตัวและจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การทำงานของสมองในภาวะพักผ่อน ยังช่วยในการฟื้นฟูสมองและร่างกาย สมองจะใช้เวลานี้ในการซ่อมแซมและฟื้นฟูเซลล์สมองที่เสียหาย และทำการกำจัดของเสียที่เกิดขึ้นจากการทำงานของสมองในระหว่างวันที่ผ่านมา แม้ว่าเราจะนั่งเฉยๆหรืออยู่ในภาวะพักผ่อน แต่สมองของเรายังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อประมวลผลข้อมูล จัดการกับความรู้สึก และเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตอยู่นะคะ การทำงานของสมองในภาวะพักผ่อนเป็นสิ่งที่สำคัญมีประโยชน์มากสำหรับสุขภาพจิตและร่างกายของเรา การประมวลผลและจัดการกับความรู้สึก สมองของเรายังใช้เวลาที่เราอยู่ในภาวะพักผ่อนในการประมวลผล 3. การประมวลผลและจัดการกับความรู้สึก การที่สมองทำงานในลักษณะนี้ช่วยให้เราสามารถจัดการกับความเครียดและความกังวลได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเครียดหรือกังวล สมองจะใช้เวลานี้ในการประมวลผลและหาวิธีการจัดการกับความรู้สึกเหล่านั้น ถ้าเรามีความกังวลเกี่ยวกับงานที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้ สมองจะพยายามคิดหาวิธีการแก้ไขหรือวางแผนเพื่อให้เรารู้สึกมั่นใจ และพร้อมที่จะเผชิญกับปัญหานั้น นอกจากนี้สมองยังทำหน้าที่ในการประมวลผลความทรงจำและประสบการณ์ที่ผ่านมา เพื่อช่วยให้เราสามารถเรียนรู้และปรับตัวได้ดีขึ้น การที่สมองคิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา ช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมเราถึงรู้สึกเช่นนั้น และเราจะสามารถจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้ได้อย่างไร การประมวลผลและจัดการกับความรู้สึกของสมองยังช่วยให้เรามีความยืดหยุ่นทางอารมณ์มากขึ้น เมื่อเราสามารถทำความเข้าใจและจัดการกับความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น เราสามารถปรับตัวกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. การสำรวจและการสร้างสรรค์ หนึ่งในบทบาทสำคัญของเครือข่าย DMN หรือ Default Mode Network คือการช่วยให้เราคิดอย่างสร้างสรรค์และค้นหาไอเดียใหม่ๆ เมื่อสมองของเราอยู่ในภาวะพักผ่อน สมองของเราจะมีโอกาสเชื่อมโยงข้อมูลและประสบการณ์ที่หลากหลายเข้าด้วยกัน กระบวนการนี้จะช่วยให้เรามีแนวคิดใหม่ๆ และมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เช่น การคิดถึงวิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆ การวางแผนโครงการหรือแม้กระทั่งการสร้างสรรค์งานศิลปะ การที่สมองคิดไปเรื่อยในขณะที่นั่งเฉยๆ ยังช่วยให้เรามีเวลาสำรวจความคิดและความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ ช่วยให้เรามีโอกาสทำความเข้าใจตัวเองและค้นพบสิ่งใหม่ๆที่เราสนใจหรือมีความต้องการ การสำรวจความคิดในลักษณะนี้ช่วยให้เรามีความมั่นใจในความคิดสร้างสรรค์และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ นอกจากนี้การทำงานของสมองในภาวะพักผ่อนยังช่วยให้เราสามารถเชื่อมโยงข้อมูลที่มีอยู่เดิมเข้ากับข้อมูลที่มีอยู่ใหม่ เป็นกระบวนการสำคัญในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ สมองจะใช้เวลานี้ในการค้นหาความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลต่างๆ และสร้างแนวคิดใหม่ๆที่ไม่เคยมีมาก่อน การทำงานในลักษณะนี้ช่วยให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ที่หลากหลาย และสามารถปรับตัวกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ดียิ่งขึ้น การปล่อยให้สมองได้พักผ่อนและคิดไปเรื่อยๆ เป็นกระบวนการธรรมชาติที่ช่วยให้เรามีความคิดใหม่ๆ และสามารถจัดการกับปัญหาและความท้าทายต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. การพักผ่อนและฟื้นฟูสมอง การพักผ่อนมีความสำคัญมากสำหรับสมองของเรานะคะ เพราะในระหว่างที่เราพักผ่อน สมองจะมีโอกาสฟื้นฟูพลังงานและซ่อมแซมเซลล์สมองที่เสียหาย สมองของเราต้องการพักผ่อนเพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในระหว่างวัน การที่เรานอนหลับอย่างเพียงพอและมีคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะในระหว่างการนอนหลับ สมองจะทำการซ่อมแซมเนื้อเยื่อและเสริมสร้างการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาทใหม่ๆ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ช่วยให้เรามีความจำและการเรียนรู้ที่ดีขึ้น นอกจากนี้ การพักผ่อนยังช่วยในการกำจัดของเสียที่สะสมในสมองระหว่างการทำงาน การที่สมองทำงานอย่างต่อเนื่องในระหว่างวันจะทำให้เกิดของเสียสะสม การพักผ่อนและการนอนหลับจะช่วยให้ระบบน้ำหล่อสมองทำงานอย่างเต็มที่ในการกำจัดของเสียเหล่านี้ออกไป ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเกี่ยวกับสมองในระยะยาว การพักผ่อนยังช่วยให้สมองมีเวลาประมวลผลข้อมูลและจัดระเบียบความคิด ความทรงจำ และประสบการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมสมองของเราถึงคิดไปเรื่อยๆ เมื่อเรานั่งเฉยๆนะคะ เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับทุกคน และมีประโยชน์ในหลายๆด้าน อย่าลืมดูแลสุขภาพจิตของตัวเอง และให้สมองได้พักผ่อนบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ